เมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยเพราะว่าเครียดมาก เครียดกับเรื่องเส้นทางวันนี้คือวันที่เรา survey เนี่ย ฝนไม่ตกมันก็จังไรเกิดแล้วล่ะ แล้ววันนี้ฝนตกด้วย
เครียดเครียด
มันก็เลย ทำให้ผมคิดว่าเฮ้ย
ผมจะแกล้งต่อยังไงดี
ไอ ไม่ใช่ไม่ใช่
จะพาแม่งไปเชือดยังไงดี
คือ พี่เว้นอย่าพูดแบบนั้น
จะให้มันตายท่าไหนด
คือพูดแบบนั้นเนี่ยผมรู้สึกผมรู้สึกผิดนะ
ี
เส้นทางวันนี้วันนี้วันนี้เราออกจากบ้านป่าริมทานเคมคลิกเนี่ยเราก็วิ่งไปเรื่อยๆไปเข้าสวนเข้าไร่แล้วก็ไปโผล่ที่อ่างเก็บน้ำคีรีธานนะครับก็ขี่รอบนึง
แล้วฝนตกแล้วมันจะเละหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เพราะวัน
สุกจัดพี่
survey อ่ะมันโอเคอยู่ไงวัน survey เราขี่ได้พี่แต่ว่าตอนเนี้ย
เออ วันนี้สุกจัด
คือมันก็มี เกมมันเปลี่ยนเพราะว่าฝนมันตก เดี๋ยวต่อจากนั้นเราก็ on road ไปทางสวยๆชิวๆไปที่ขลุง
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ะ
ขลุงก็ไปนอนอะไรนะปลายจันโฮมสเตย์เหมือนกันก็ไปซีฟู้ดไปกินซีฟู้ดที่นั่น
ต้องไอ้เว้นก่อนเลยไม่ได้ไอ้เมื่อวานผมว่าแม่งมีมุกแน่
ผมอ้าวพี่จับเลยพี่จับเลยพี่จับเลย X A D V
อ๋อได้
ไอ้เหี้ย
อเมริกาเลย
แม่งกลัวพี่ตายเลยสัส
เออเออเออเจ็ดห้าศูนย์
X A D V
What the f man
ช้างเย็ด
ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยนรกแดกแล้วกู
เฮ้ยปาคุณผิด
ต้องมานู่น
อะไรวะ
เชี่ย
พวกยูวางแผน
ไม่ไม่มีใครวางแผน
คนที่เก่งสุดได้รถที่เล็กสุดทุกวัน something's wrong วางแผนกันว่ะ
โปร่งใสมากพี่คือไม่มีตุกติกไม่มีรู้กันไม่มีอะไร ทุกทุกอย่างโปร่งใส
ไอ้ กูไม่เห็นกูเห็นทางแม่งกูไปไม่ได้กูก็ยกธงกูไม่เข้าแล้ว ตรงไม่ เออจริงๆก็จะเจอมันที่โรงแรม อีบ้าวางทางไม่ดูรถเลย
วันนี้ผมก็ไม่อยากจะได้ เจ็ดห้าศูนย์ อีก ไอ้นี่ก็ไม่อยากจะได้ AfricaTwin อีก แต่ตอนจับฉลากกันตอนเช้า ตอนมันจับตอนมันจับได้
เหมือนเดิมเลย
AfricaTwin นะผมสงสารมันว่ะ มันเป็นรถใหญ่อะคันนั้นมันรถใหญ่อะใช่ไหมไอ้อ้วนมันตัวเล็กอะ you know ตัวมันเตี้ย ไทยเขาเรียกว่าฟ้าลิขิตใช่ปะ
เออเออเออคำนี้ดีเลยนะ
อ๋อโอเคภาษาไทยดีมาเว้ย
คำนี้ดีคำนี้ดี
เดี๋ยวผู้ไทยเก่งขึ้นด้วย
ก็เส้นทางที่เราวิ่งวันนี้นะครับ ก็เส้นทางรอบ อ่างเก็บน้ำเขื่อนคีรีธาน
เขื่อน
ชื่อชื่อเป็นทางการก็คือเขื่อนคีรีธาน สมัยก่อนที่ผมมาขี่กับพี่สุเนี่ย เรามากันเจอแบบนี้เลย เจอฝนตกแบบนี้ แต่ตอนนั้นน่ะเป็นเส้นทางที่ดิบกว่านี้ ยังไม่มีปูน ยังไม่มีเส้นทางที่ชาวบ้านเอาปูนมาลงไว้เป็นดินล้วนๆ
อืมอืม
แต่
แต่มันไม่ลื่นเข้าวันนี้ว่ะ
อ่ะคือครั้งเนี้ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องของพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาบดอัด มีการบดอัดแล้ว แล้วก็ไอ้วันที่เราวิ่งวันเนี้ยมันโชคดีมากก็คือเมื่อวานกับวันซืนเนี่ยฝนตกหนัก ทีนี้ไอ้ฝนตกหนักอ่ะกับพื้นที่มันบดอัดอ่ะมันก็จะเป็นดินหนังหมู
แน่น แน่น
มันลื่น
ใครใช้ Pussy Flag บ้าง
มาเลย
ครั้งแรกก็คือว่ามันจะมีทางเขาเรียกว่าทางปูนหรือเปล่า
ใช่ครับ
ที่ชาวบ้านเขาสร้างอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วผมไปตกทางปูนตรงตรงขวามือ แล้วเพราะว่า มันเป็นล้อถนนยังไงมันมัน
ลื่น
มันไปไม่ได้อะยังไงมันก็ไปไม่ได้อะก็ต้องเอารถมันลงมา ผมก็เลยว่าเอาเป็นพุซี่แล้วกันยกยกยก
แล้วพี่เวนน่ะใช้ Pussy Flag ตรงไหน
ก็ตรงเนินยักษ์อะ เนินยักษ์ตอนไอ้จังหวะแรกขึ้นไปพลาดเอง คือคือ เหมือนเหมือนเหมือนลืมวิชาไง
อืมอืม
แล้วก็ขึ้นแบบมั่วๆขึ้นไปโดยที่แบบว่าขาไม่ได้หนีบตัวไม่ได้ control ที่ดีพอขึ้นไปปุ๊บ
อืมอืม
จะรอดแล้วนะมันเลยกลางทางไปแล้ว แล้วมีจังหวะเออใกล้จะถึงแล้วมันล้อหลังปิ้นนิดเดียวพอมันปิ้นอ่ะด้วยน้ำหนักรถอ่ะ
ใกล้จะถึงละ
แม่งขวางแล้วก็คว่ำลง แต่แต่ตอนช็อตแก้หล่อไม่เป็นไร
อืม
ถือว่าผ่านไว้
คือมันมันสองอารมณ์เดี๋ยวพี่ คือมันสองอารมณ์ผมทั้งรู้สึกผิดหวัง และ
ภูมิ
ประหลาดใจ
อ่า
ภูมิใจภูมิใจในลูกศิษย์
อ่าภูมิใจภูมิใจ
อ่าคือมันมันสองอย่างมันซ้ำซ้อนกันก็คือไอ้ผิดหวังคือ
สับซ้อน
แม่งรอดทุกครั้ง ช่วยตัวเองได้ใช่ไหม
อ่า
อาจารย์ดี
ประหลาดใจคือเฮ้ยแม่งขึ้นไปได้ไงวะ
ฝึกมาเยอะ
เออ
make sure I select the right line เพราะผมรู้ว่า line ผิดนี่
จบ
จบเลยยังไงก็จบ ใช่ไหมแล้วผมก็แบบตามที่อาจารย์เขาสอนผมมาก็คือว่าเปิดคันเร่งแล้วก็ให้มันไปเรื่อยๆ แค่นั้นอ่ะ
สบายแล้วกูไม่ต้องยกรถแล้วขี้เกียจยกรถไง เพราะปกติปกติแล้วเวลามาขี่รถกับพี่สุ กลับบ้านปวดหลัง
เออ
ไม่ได้ขี่รถนะยก ยกรถพี่สุแต่ว่าครั้งนี้ ยอมรับยอมรับว่าพี่สุดีขึ้น
แล้ว Honda เขาก็จะบอกผมพี่สุกี้ X-ADV มันจะไปได้เหรอ
เออ
ผมก็อยากจะแบบโชว์เขาว่า
อืม อื
รถคุณ
ม
มันไปได้
แน่จริง แล้วใครที่ ขี่ Adventure
อืม
ทุกคนก็จะรู้ดีว่าฝนตกฝนไม่ตกนี่มันยากขึ้นเยอะเลย แล้ว <laughs> ถ้าเกิดเป็นหนังหมูนี่ก็ว้า
แต่ถ้ามันแต่ว่ามันก็เป็นความสนุกอะคือผมว่ามันเป็นความท้าทายของของเราด้วยนะคือ
สนุก
ผ่านได้ ผมอะเคยมาเกาะช้างแต่ไม่เคยไปด้านนี้เลยนะแค่มาถึงเกาะช้างก็คือถนนใหญ่มาขึ้นเฟอร์รี่ลงไปที่เกาะแค่นี้ไปกลับจบแต่พอมาคราวนี้มันไปเจอ ด้านหลังเจอภูเขาเจอไอ้นู่นซึ่งพอผมเข้าไป ผมก็บอกพี่เล่ตลอด พี่เล่แม่งอย่างกับไปเชียงใหม่อะ
อืม
เออเหมือนไปเชียงใหม่แล้วผมนะเกิดมาไม่เคยเห็นแบบว่าผ่านแล้วทุเรียนห้อย
อืม
เงาะห้อยลังสาดห้อยแม่งห้อยครบเลยอ่ะคือเข้ามาแม่งอย่างกูมาในสวนอ่ะ
พี่เวนชอบหอยไหม
ชอบเลยฮะ ใครไม่ชอบหอยโอ้
คือจริงๆหมู่บ้านไร้แผ่นดินเนี่ยเขาบอกว่ามันมีถนนเข้าได้แต่ว่ามันมันไกลมากมันมันมันอ้อมจากขลุง
อ้อมโลก อ่า
เราเราลงเรือที่ขลุงอะนะ ถ้ารถเนี่ยมันต้องมาอีกประมาณหกสิบ หกสิบกว่ากิโลมันถึงจะถึงหมู่บ้านแต่ถ้ามาทางเรือเนี่ยมัน
ไกลที่ไหน
ประมาณสัก
เราข้ามมา
ครึ่งชั่วโมง
ใช่
Yes.
ไอ้หมู่บ้านไร้แผ่นดินเนี่ยคือเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีแผ่นดินจริงแต่ว่ามีบ้านเลขที่มีไฟฟ้าใช้ มีระบบสาธารณูปโภคมีหมู่บ้านมีผู้ใหญ่บ้านครบหมดแต่ไม่มีถนนถึงหมู่บ้าน
ที่นี่ ปลายจันทร์บางชัน จังหวัด จันทบุรี ตั้งอยู่ปากแม่น้ำเวลุ การจะเดินทางมาที่นี่ ต้องนั่งเรือมาเท่านั้นนะครับ ดูวิวข้างหลังสิครับ นี่ขนาดยังไม่ถึงทะเลยังสวยขนาดนี้ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันที่ชายหาดริมทะเล จะสวยงามขนาดไหน นะ
ก็ผู้กำกับเขามาขายผมเป็นเดือนเลยอ่ะพี่สุกี้เราจะไปอยู่โฮมสเตย์เราจะไปอยู่โฮมสเตย์ปูอร่อยมากปูอร่อยพูดแต่ปูอย่างเดียว
เฮ้ยแต่แม่งอร่อยจริงปูกี่ตัวกุ้งกี่ตัวไม่รู้แต่โอ้โห ไม่แต่มันดีของแม่งโคตรสดเลยอะชอบมากอร่อย
บรรยากาศดีดีกว่าที่คิดเยอะเลยครับผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น เอ่อแบบนี้นี่เรานี่ทะเลเลยนะข้างหลังเราอ่ะ ใช่ไหมครับ
เราเราลอยอยู่บนทะเล
ผมเป็นคนชอบบรรยากาศถ้าเกิดบรรยากาศได้นี่ผมโอเคเลยวันนี้หลังจากเดินทางมากันทั้งวันมาถึงจุดนี้ แล้วผมสามารถนั่งดูพระอาทิตย์ตกนี่ happy มาก ลูกใครคิดถึงพ่อเปล่า อ้าวทำไมยิ้มอ่ะ
โอ้
โอ้ทำไมอยู่บ้านไม่เคยพูดเลยอ่ะ
ย โอ้โหแม่งคิดถึงลูกเลยกู ไปเร็วๆจะไปหาลูก
เอ่อตามกำหนดการพรุ่งนี้คือเราออกจากนี่แล้วก็ไปที่เจ้าหลาวใช่ไหมเราต้องไป finish เจ้าหลาวทีนี้ไอ้ทางจริงๆเนี่ยที่เราวิ่งอ่ะมันง่ายมาก นะครับมันมัน
สั้นด้วยชั่วโมงเดียวก็ถึง
มันมันนิดเดียวมันนิดเดียวคือทางระยะมันไม่ไกลมาก
อืม
ทีนี้ ก็เลยปรึกษาเนี่ยภูมิกับปรึกษาเอาใครอ่ะก็ต้องเอาเซเลบคนนี้แหละคนดังแห่งจันทบุรีเนี่ยมา แล้วเราก็ดูแล้วก็ เขาก็น่าจะมีอะไรประหลาดประหลาดให้เรา
เซอร์ไพรส์
ไม่ง่าย
สองแต้มนี่พี่พี่เลขคิดว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมวันพรุ่งนี้มีโอกาสไหม
พรุ่งนี้ถ้าเกิดผมได้สี่ห้าศูนย์ ผมก็จะแซงเขา
อ่ะคือมันมันเหลืออีกวันหนึ่งอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไง
ก็สองซีซั่นที่ผ่านมาเราไปจบกันในป่า แต่เราไม่เคยนอนเต็นท์กันบน ชายหาด ใช่ไหมก็เลยพรุ่งนี้เราก็จะจบกันแบบ นั่งบนชายหาดพระอาทิตย์ตก It, it, it's gonna be it's gonna be wonderful ครับเอ่อตอนนี้เราก็ไม่ได้ไม่อยู่ที่ปากแม่น้ำเวยุโฮมสเตย์ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเมื่อกี้ผู้กำกับก็พูดวันนี้เราก็จับฉลากกันนะผมกับแกวินก็หวังว่าจะได้ CRF สี่ร้อยห้าสิบ แต่ จับฉลากเล่ได้ CRF สี่ร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมผมได้ X-ADV เหมือนเดิมแกวินได้ AfricaTwin เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน เหมือนกับโดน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 เขาสาบมาไม่รู้เหมือนกันตอนแรกเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยเราไปขี่รอบเขื่อน คีรีธาร เอ่อ ตอนแรกก็ไม่มีอะไร เอ่อครึ่งแรกไม่มีอะไรแต่ครึ่งสองหนังหมู คราวนี้คราวนี้ ยุ่งเลย ลื่นลื่นลื่นมโหฬารนะฮะ แล้วก็ เอ็กซ์ ดี วี ที่ผมใช้วันนี้ เหมือนกับเมื่อวานยางถนนน่ะ ไม่มีดอกไม่มีดอกนะ เอ่อเจอนางหมูยากนะฮะลื่นลื่นลื่นตลอดทางนะฮะลื่นไปซ้ายลื่นไปขวา มันจะมีเขา ที่เราต้องไต่กันเขาสุดท้ายนะฮะมัน ประมาณ สี่สิบ องศา ไอ้ตอนเราไปถึงตีนเขาเนี่ย ผมมองขึ้นไปผมก็แบบ no way มันดูยากอ่ะ มันดูชันลื่นหนังหมูชิบหายยังไงวะเนี่ย คนหนึ่งเขาขึ้นได้เราก็ต้องขึ้นได้ดิ เออแต่ลึกๆข้างในก็แบบว่าว่าไม่ได้วะล้อล้อแบบนี้ผมว่ามันไม่ได้วะแต่ตอนถึงเวลาแล้ว มันได้ แม่งตกกระจายกันทั้งทีมเลย จากบนเขาลงมาทะเลนะฮะ เรามาถึงขลุงประมาณสี่โมงเย็นขึ้นเรือกันมาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะฮะ แล้วก็มาจบกันเนี่ยที่เนี่ยที่ผมกำลังนั่งอยู่สุกี้กินปูเข้าไปประมาณ หกตัว อร่อย ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้จบแล้ว พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
Oh,
อย่าลืม subscribe ทาง YouTube Channel และ Facebook Page ด้านล่างนะครับ
oh. On the twelfth of every month, she writes me a letter, 'cause she knows it's my favorite number, and I'm her favorite one. Well, we don't know where we're going, no, but it doesn't matter, yeah, it doesn't matter, 'cause we're going towards the sun. The light is here, it's time to go. Shine a light into the unknown.